ในช่วงที่หลายๆ คนกำลังมองหาอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว วันนี้ทีมงาน NBT ยะลา มีอีกอาชีพหนึ่งที่ขอแนะนำนั่นคืออาชีพการเลี้ยงจิ้งหรีดครับ ฟาร์มจิ้งหรีดที่เห็นอยู่ในขณะนี้คือฟาร์มของคุณเฉลิมเส้งสวัสดิ์ที่เพิ่งเริ่มต้นเลี้ยงจิ้งหรีดมาประมาณ 3-4 เดือน โดยคุณเฉลิมเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนทำอาชีพขายหมูในตลาด แต่ก็เลิกไป จากนั้นจึงมองหาอาชีพใหม่ที่คิดว่าจะสร้างรายได้ และไม่เป็นภาระยุ่งยากมากเกินไป จนได้รับคำแนะนำจากเพื่อนคนหนึ่งที่เลี้ยงจิ้งหรีดอยู่แล้วว่า น่าจะลองเลี้ยงดู เพราะไม่ต้องลงทุนเยอะ
พอหลัง จากวางไข่เสร็จเราก็จับแม่พันธุ์เลย
ที่สำคัญ ไม่ต้องใช้เวลามาก ตลาดยังมีความต้องการสูง ดังนั้นจึงเริ่มลงมือสร้างโรงเรือน และนำไข่จิ้งหรีดมาเพาะเลี้ยง ตามคำแนะนำของเพื่อนคนดังกล่าว
คุณผู้ชมครับหลังจากว่างงานในช่วงโควิด -19 นะครับพี่เฉลิมเส้งสวัสดิ์ก็ได้หันมาเลี้ยงจิ้งหรีดเป็นอาชีพเสริม ซึ่งอาชีพนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ สามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรท่านนี้ได้พอสมควรครับ
คุณเฉลิมเล่าให้ฟังว่าการเลี้ยงจิ้งหรีดใช้เวลาประมาณ 40 วัน ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่จะเป็นค่าอาหารที่ต้องใช้อาหารหมูนมเป็นหลัก เนื่องจากมีโปรตีนสูง แล้วจึงเสริมด้วยพืชผักเช่น ใบมันสำปะหลัง และเศษผลไม้ต่างๆ โดยจิ้งหรีดเลี้ยงง่าย ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ต้องระวังศัตรูที่สำคัญก็คือ มดและจิ้งจก ดังนั้นโรงเรือนจะต้องสามารถป้องกันสัตว์ต่างๆ เหล่านี้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งขณะนี้ตลาดในพื้นที่จังหวัดยะลาเองก็เริ่มรู้จักฟาร์มจิ้งหรีดของคุณเฉลิม โดยราคาขายจะตกอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 200 บาทครับ
ในรุ่นหนึ่งกะว่าต้องได้รุ่นหนึ่งต้องได้ประมาณสัก หมื่นต้นต้นหมื่นต้นต้นก็อยู่ได้ครับ
อืมฮะ
ส่วนมากจะเป็นหนึ่งอาหารหลักคือ อาหารหมูนมครับโปรตีนสูงสอง พวกที่จะเสริมไออาหารจากแพงก็เสริมลงมาน้อยหน่อยก็ให้ใบมัน ให้พวกใบเตยพวกนี้คือลดต้นทุนจากกิน10 โลเราให้ใบมันนี่ไปเพิ่มอีก5 โลก็เป็น15ลดต้นทุน
สำหรับใครที่กำลังมองหาช่องทางการสร้างรายได้หรืออาชีพเสริม การเลี้ยงแมลงอย่างเช่นจิ้งหรีด อาจเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้อย่างงดงาม
เล็กน้อยเพื่อไทยชีวิต
ให้แก่เกษตรกรในช่วงเวลานี้ครับ ทีมข่าว NBT ยะลารายงาน
ถ้าเหมือนส่งออกได้ทั้งเป็นตันนี้เราก็อยู่สบายแล้วเราไม่ต้องทำอะไร
โอ้สบายแล้วแต่ว่า